ที่แตงโมโพสต์ว่าแบบได้เพื่อนรักคืนแล้วตรงนี้ก็คือเป็นประเด็นอะไรกันขึ้นมาเลยทีเดียวอะตรงนี้อยากอยากจะพูดอะไรยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับเรื่องที่โพสต์ว่าได้เพื่อนคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความรู้สึกที่ เราเองก็รอคอยมานานที่จะแบบ จะได้ติดต่อกับเขาสานต่อกับเขาหรือเขาเรียกว่าอะไรอะคะ อืม สามารถพูดคุยกันได้แบบปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่มันไม่ไม่มี อ่าคนกลางหรือสื่อกลางที่เป็นแบบ เป็น กำแพง อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างรอคอยมานานหลายปีมากๆจำไม่ได้ว่ากี่ปีแต่ประมาณนะคะน่าจะเจ็ดปีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
เอ่อนอกจากจะดีใจกับพี่จันแล้วในเรื่องของแบบเอ่อชีวิตส่วนตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลพลอยได้ก็คือเพื่อนๆก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็อบอุ่นหัวใจดีจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็ถือว่าปลดล็อกเลยไหมคะ
ในเรื่องนี้ค่ะใช่ก็เพราะว่าอืมมันก็นานแล้วเนาะเราก็มีความคิดถึงด้วยในหลายๆครั้งที่แบบเห็นตามทีวีเห็นตามสื่อต่างๆอะไรเงี้ยเราก็คิดถึงเขาตลอดอยู่แล้วอะค่ะแต่มันก็เป็นครั้งแรกที่เราได้พูดคุยติดต่อกันพิมพ์หากันคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ พอย้อนเวลากลับไปเราเองรู้สึกมันคุ้มค่าไหมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็เข้าใจว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะโมค่อนข้างโดนโจมตีเยอะมากใช่
ชอกช้ำมากตอนนั้นโมก็ชอกช้ำพอสมควรเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นที่ไม่ได้ไม่ได้เลือกออกมาพูดเพราะว่าเราก็เป็นห่วงความรู้สึกของพี่สาวเรา อืมเราก็เลยเลือกที่จะเงียบแล้วก็รอว่าเออวันหนึ่งเดี๋ยวเรื่องทุกอย่างก็คง กระจ่างออกมาเองแต่ว่าเราก็ไม่คิดว่ามันจะนานถึงกับสิบห้าปีของเขาอะนะคะอืมแต่ว่าในเมื่อวันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า โล่งขึ้นค่ะ
อืม
โล่งกับทุกๆฝ่ายด้วยแหละโมเชื่อว่าอืม
โมได้เห็นที่คนไปขุดไอ้ไอ้สิ่งที่เราโพสต์เราเก่าแล้วคนบอกว่าแตงโมมา
เห็น รวมฮิตใช่ไหมคะ
อ่าแตงโมผู้มาก่อนการ
โมมักจะเป็นตัวเปิดสำหรับหลายๆเรื่อง
เออ
หลายหลายเรื่องเลยแหละนะแต่ก็โอเคไม่เป็นไรถ้าเกิดเราเป็นตัวเปิดแล้วคนที่เดินมาตามหลังเราเขาสบายขึ้นเราเปิดให้ก็ได้
เออ อ่าฮะ
อืม
อ่า
อย่างนะวันนี้ได้คุยกันหรือยังคะกับตัวพี่จันเองอะ
ค่ะคุยก็คุยกันปกติค่ะ
อ่า
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศแบบเพื่อนรักไม่ได้คุยกันนานอะไรเงี้ย
เอ่อก็ เราก็ไม่ได้รื้อฟื้นอะไรมากมายอะนะคะเราก็แสดงความยินดีกับเขาแล้วก็ต่างคนต่างแบบเออแสดงความคิดถึงกันต่างคนต่างขอโทษกันต่างคนต่างแบบให้กำลังใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ไม่มีอะไรค้างคาต่อกันแล้ว
ใช่ใช่รู้สึกแบบเออเนี่ย ฉันได้พี่สาวฉันคือแล้วจริงๆใช่ค่ะยังไม่ได้เจอกันค่ะ
แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเจอกัน
อย่างงานแต่งจะมีโอกาสไปร่วมยินดีกับพี่สาวคนนี้ไหมคะก่อนหน้านี้อาจจะไม่มีโอกาสได้ไป
ก่อนหน้านี้อาจจะไม่มีงานเกิดขึ้น ก็ถ้าถ้าพี่เชิญนะคะน้องก็ไปค่ะ
อืม วันนี้ก็ถือว่าสบายใจเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น
ค่ะ
อืม
ใจจริงก็อยากไปอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราก็ไม่ทราบไงว่าสโคปงานเขาอาจจะแบบเออจัดเล็กๆภายในครอบครัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องแล้วอันนี้ต้องแล้วแต่เจ้าภาพเลยค่ะอืมโมก็
อืม อืม
support อยู่แล้วไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
อืม
แต่ความรู้สึกคือกลับมาสนิทใจเหมือนเดิมแล้วเนาะ
อืม ค่ะอืม
อ่ะตอนนั้นเรื่องเรื่องนั้นสบายใจไปแล้ววันนี้มาเรื่องหัวใจบ้างค่ะเป็นไง
อืม
ค่ะ
คะระดับอะไรยังไง
ค่ะ
คลั่งรักนะคะเราอะ
เออ
คลั่งรักแบบเงียบ
แบบเงียบๆค่ะเราข้างรักแบบเงียบๆค่ะ
ๆแต่ก็คลั่งอยู่
ดูเขินนะคะ
แหมยิ้มสะปากเบี้ยวเชียว
อืม
ไม่ ยังไงคะเล่าเล่านิดนึง
ความรักตอนนี้เป็นไง happy ไหมคะพี่
ค่ะ happy ดีค่ะดีค่ะดีค่ะ
ก็ล่าสุดเห็นคุณไปให้สัมภาษณ์ว่าคนนี้นี่คือตรงสเปค็ที่สุดอะไรยังไง
ก ก็ตอนแรกตอนแรกคนไม่ค่อยรู้นะคะแต่พอข่าวสดไปเนี่ยแหละค่ะคนรู้เยอะมากแล้วรูปรูปเนี่ยข่าวสดปล่อยมาเยอะมากค่ะ
เผินๆนะเผินๆนะวันนั้นเผินๆ
เป็นยังไงคะ
เออคนคนคนเริ่มแซวเริ่มอะไรอย่างนี้เยอะไหมคะโมพอเขาแบบว่าเอ้ยเรามีฟงมีแฟนอะไรอย่างนี้
ในส่วนตัวโมเนี่ย ก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะที่จะมีคนแซวแต่ตัวตัวเขาเนี่ย เขาก็จะงงๆนิดนึงเพราะพอพอข่าวสดออกรูปเขาปุ๊บเนี่ยคนรอบตัวเขาก็จะเริ่มทักเขาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะงงๆนิดนึงว่าเออ เอออะไรวะอะไรเงี้ย
เออแต่เขาก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า อะไรนะเครียดหรืออะไรขนาดนั้นอืม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เขาไม่โกรธพี่เนาะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะเขาแค่เออรู้สึกว่าเออมันมันก็แปลกๆดีอะไรเงี้ยเขินๆน่ะ
เออ เออแต่อย่างที่โมให้สัมภาษณ์ไปบอกว่าคนนี้คือตรงสเปคที่สุดตั้งแต่มีแฟนมาทุกคนก็บอกเฮ้ยจริงเหรออะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่แบบรูปร่างภายนอก ที่เป็นสเปกอะนะคะแต่ว่าพูดถึงเรื่องของนิสัยใจคอความคิดความอ่านทัศนคติอะไรพวกเนี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นสเปคคนแรกค่ะ
อ
อืม
เห็นว่าเขาคอยให้กำลังใจเวลาเราแบบ
ืม
ใช
รู้สึกแบบว้างๆเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้นเวลาคน
่ ก็ตอนที่โมแย่ๆอะไรเงี้ยค่ะก็ได้เขาคอยดูแลเนี่ยแหละค่ะก็ทำให้เอ่อผ่านเรื่องราวเหตุการณ์ที่ไม่ดีมาได้เยอะมากๆก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะอันเนี้ยค่ะมัน
อืม อืม
มันก็เป็นบุญคุณเลยนะโมว่าโมว่าเป็นบุญคุณเลยแหละที่แบบเออโมก็จะไปพยายามชดเชยให้เขาพยายามแบบ เอ่อตอบแทนเขาให้ได้มากที่สุดอะค่ะ
อืมคาดหวังสูงไหมคะกับคนนี้
คนนี้ไม่คาดหวังอะไรเลยค่ะแต่กลับแบบ
อืม
มีความสุขมากกว่าตอนที่เราคาดหวังซะอีก
อืม
อืมมันเหมือนแบบถ้าเกิดเราคาดหวังเราก็จะเอาความหวังไว้ไป ฝากไว้ที่เขาไปแขวนไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเกิดเราไม่ได้อย่างหวัง แล้วเขาเองก็ไม่ได้รู้ตัวว่าเราหวังอะไร เราก็ต้องมานั่งแบบเออเสียใจเองหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
พอโตมาเราก็เลยไม่หวังอะไรเลยค่ะ เราแค่ทำวันนี้ แล้วก็ plan ว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกันอะไรเงี้ยให้ดีที่สุด ปรากฏว่าเออมันสบายใจมากเลยอะค่ะ มันแบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์อะไรมากมาย ไม่มีข้อบังคับอะไรทั้งนั้น ใช้แค่ความเข้าใจกับ ความเมตตา แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาก็เอ็นดูเรามากๆค่ะ
อืมคือตอนนี้เหมือนชีวิตก็ลงตัวมากขึ้น
ใช่ค่ะ
อ่าแฟนก็มีเพื่อนก็ได้กลับคืนมา
ค่ะ
อ่าอ่ะก่อนจะก่อนจะต้องใจไปอยากให้กำลังใจพี่จันนิดหนึ่งเพราะก่อนนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างจะ โมเชื่อว่าโมก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามข่าวเขามาในช่วงที่เขาโดนแบบเรื่องกระแส
ค่ะ ใช
นะคะ
่
พอเป็นตอนนี้ทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วเราอยากจะให้กำลังใจพี่สาวเราคนนี้ยังไงบ้างนะคะ
ก็สำหรับพี่จันนะคะ ถ้าจะให้กำลังใจก็จริงๆแล้วโมก็ได้บอกเขาไปแล้วล่ะ แล้วก็ถ้าจะให้บอกอีกก็คงจะ ไม่ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็มีอะไรก็บอกน้องได้เลย สามารถแบบ กิ้งกลางมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ ในทุกๆเรื่องก็ขอให้มันแบบอ่าเป็นไปด้วยความราบรื่น แล้วก็มีความสุขกับทุกๆวินาทีทุกๆขณะในต่อไปนี้ที่จะใช้ชีวิตที่เป็นตัวของตัวเองต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
โมก็เป็นกำลังใจให้คุณ
ใช่ ในส่วนของอาบีโมก็เป็นเป็นกำลังใจให้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่า อ่าในส่วนที่เขาทำอันนั้นก็ เป็นส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งที่ในฐานะที่อาบีก็เคยดูแลโมมาเป็นอย่างดีเหมือนกัน ก็โมก็ขอเป็นกำลังใจให้เหมือนกันให้ผ่านช่วงร้ายๆนี้ไปได้ค่ะ
แสดงว่าโมก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรไม่ได้ติดใจอะไรขนาดนั้นมันผ่านมาแล้วหรือ
ไม่เคยโกรธค่ะก็ อาจจะรู้สึกเสียใจณเวลานั้นเมื่อหลายปีที่แล้ว แต่พอเวลามันผ่านเลยไปโมเป็นคนโกรธใครไม่เป็นอยู่แล้วอะค่ะ อืมโมโกรธโกรธไม่ได้นานนะคะโมแบบ โมเข้าใจว่าทุกคนมีเหตุผลในการกระทำ
อืม
โมเข้าใจว่า อืมมันเกิดจากสาเหตุอะไร ถึงทำลงไปแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะ วิถีวิถีแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแสดงออกอาจจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ มันฟ้องตัวมันเองอะนะคะ ในการกระทำก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
แต่โมก็คือเลือกที่จะไม่ได้คุยกับทางอาบีเลยตั้งแต่ตอนนู้นเลยถูกไหมคะ
จริงๆอาบีเป็นคนส่งข้อความมาให้กำลังใจโมด้วยนะคะ ในในช่วงที่ ข่าววิกฤตทางบ้านโมออกไปเนี่ย ก็ขอขอบคุณอาบีมากๆด้วยค่ะ แล้วก็โมก็เป็นกำลังใจให้เช่นกันค่ะ
อืม
อืม
โอเคเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ